แบก rank นะ เด็กๆน้องๆหนูๆก็ดูไปกับลุงเลยนะครับลุงจะเอาชนะได้ไหมเราจะมาเล่น rank CC จะอันดับกันนะครับ มาดูกันว่า CC จะอันดับลุงอยู่ rank อะไรนะโอ้ rank ที่ลุงอยู่ CC จะอันดับก็จะเป็น rank heroic สี่ดาวนะครับ เป็น heroic สี่ดาวเนาะน้องๆหนูๆเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอตึงขนาดไหน เราจะเจอ grandmaster หรือไม่ เราไปดูกันเลย ตอนนี้เรากำลังรอเข้าเกม แต่ตอนนี้เสียงเกมมันดังเกินปุยมุ้ย เดี๋ยวลุงจะต้องขอปิดเสียงก่อนนะครับ มันดังเกิน โอเคครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะทุกคนนะ มาดูกันครับ <coughs> ว่าตอนนี้ลุงจะไหวไหมลุงจะได้แบกไหมโอ้เพื่อนเรา rank gold เลย ทุกคนเอ้ยเพื่อนเรา rank gold เลย แต่คนที่เหลือเป็น rank grand นะครับ โอ้โห แต่ลุงจะไหวไหมเนี่ยลุงอยู่ heroic เอง มาลุงจะทำเต็มที่ที่สุดนะครับ มาครับจังหวะนี้ลุงก็ซื้อ G18 มานะครับ <coughs> หรือเขาเรียกก๊อก18อะไรก็ไม่รู้นะครับเขาจะเรียกอะไรก็ช่างของเขานะครับ แต่ลุงจะเรียก ตามชื่อปืนเลยนะครับ G18 เนาะ ตอนนั้นเราเห็นหัวเขานะครับ แต่เราไม่ได้ซื้อมาเราก็ต้องเอา ปังปังปังไปขนาดนี้ก่อนนะครับ แล้วจังหวะนี้เราก็เล็งโดนไป10ครับ damage 10นะครับ ตอนนี้ลุงก็กำลังหาที่ที่เหมาะๆนะครับ ลุงกำลังคลานไปแบบไม่ไร้เสียงครับขีดจำกัดนะครับ มาครับตอนนี้ลุงกำลังเข้าชาร์จนะ ลุงกำลังเข้าชาร์จนะครับ จังหวะนี้ลุงวิ่งเข้ามายังไง จังหวะนี้ยังไงของลุง มารับลุงจะวิ่งเข้าไปเอาไปหายครับทุกคน จังหวะนี้นะครับลุงเห็นอยู่ข้างหน้าครับ3ตัว ลุงวิ่งเข้าไปสวนแบบดิจิตอล ตอนนี้ลุงยิงดาวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ลุงก็ย่อยยับเป็นที่เรียบร้อย เราโดนแม่หญิงชุดไทยยิงนะครับ <coughs> มาดูกันว่าตอนนี้ลุงจะเล่นเดินเกมยังไงนะครับ ลุงก็จะเดินด้วย Desert นะครับ ซื้อไอวอลมาลูกหนึ่งนะครับ ไม่งั้นลุงจะไม่ไหวนะ นี่นะครับ เรามากับน้องมังกรคู่ใจอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดชมพูน่ารักแล้วนะ กับหนวดเคราที่มาด้วยพร้อมกับ ผมอันหล่อเหลาของเขานะครับ มานะครับ ลุงจะไม่ทำเพลงอะไรแล้วนะครับ ลุงจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ลุงจะใส่แบบเต็มคาราเบลเลยนะครับ มาครับจังหวะนี้ลุงจะไหวไหมลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ลุงหันสวนป้างหนึ่งป้าง จังหวะนี้นะครับ มาดูกันว่าเขาจะไหวกันไหมนะครับ เขาจะไหวกับลุงไหม เม็ดหนึ่งไม่ตาย เม็ดหนึ่งอ้าวลุงล้มครับทุกคน จังหวะนี้ลุงล้มนะครับ เพื่อนเราจะชุบได้หรือไม่ เพื่อนเราชุบไม่ได้นะครับ <coughs> จังหวะนี้นะครับ เพื่อนผมก็อ้อมไปแล้วนะครับ แต่เพื่อนผมก็โดน G18 ยิงนะครับ โอ้โห
Double kill.
โอ้โห จังหวะนี้นะครับ เพื่อนเราก็เล่น G18 เหมือนกันนะครับ โอ้โห ปะทะกันอย่างดูเดือดครับ จังหวะนี้เพื่อนกำลังเอารถถังยิงนะครับ โอ้โห เพื่อนเรา โอ้โห
Triple kill.
เพื่อนเราแพ้เรือรบแล้วครับ โอ้โห ปั้งเดียวแตกหมดเลยครับ มาจังหวะนี้ลุงจะ <coughs> แบกแบบเต็มคาราเบลแล้วนะ ลุงจะไม่เอาไม่เล่นแล้วนะครับ จังหวะนี้ลุงคว้าลูกซองมาเลยนะ เป็นไง ลุงคว้าลูกซองมาลุงโคตรตึงเลย และดู damage ลุง80เยอะสุดละ ตอนนี้ลุงจะขอแบบว่าเต็มคาราเบลสักรอบหนึ่งนะหลาน ลุงจะแบบว่าลุงจะเอาจริงแล้วนะ ลุงจะได้แจกของให้คนทั้งประเทศ เดี๋ยวเขาจะด่าลุงเอา เขาชอบด่าลุงว่าไอ้ควาย ทั้งที่ลุงก็มีชื่อเรียก ลุงจะไม่ยอมแพ้นะครับ <coughs> เราต้องสู้เพื่อ ประเทศนะครับ จังหวะนี้ลุงก็ได้แอบ จังหวะนี้ airdrop ก็เกิดตรงหน้าลุง ลุงก็ลอยไปเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้คนข้างหน้าลุงเราก็มีนะครับ เราก็เตรียมสอยเปิ้งไปหนึ่งเจ็บครับ เอาแล้วลุงก็ down เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใครก็ได้ชุบลุงหน่อย ลุงไม่ไหวแล้ว เอ้า เขาตั้งไอ้วอลผิดทิศนะครับ ลุงก็แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห เพื่อนเราโดนยิงหัวแบบยับยับนะครับ ลุงจะมาแบก แต่ลุงให้เพื่อนแบกแล้ว มาลุงจะเอา ไม่นะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็จะซื้ออะไรดี ซื้อสกาไหม ไม่เอา ซองยาวไหม ไม่เอาดีกว่า เอานี้ไหม ไม่เอาดีกว่า เอานี้ดีกว่า คุยกับใครอะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ซื้อไอวอลซื้อเกาะมา แล้วก็ซื้อไอวอลอีกลูกนึงนะครับ ต่อยผมทำไม มีอะไร หรือคุณอยากมีเรื่อง ฮะ ผมเรียกเพื่อนนะ ผมเรียกพวกนะ ผมมีลูกน้องเยอะนะ ตอนนี้นะครับ เราก็เป็นผู้นำประเทศแล้ว เราก็จะวิ่งเข้าไปชาร์จเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ชาร์จ เราก็แบตจะหมดนะครับ <coughs> เปิงเปิงดาวหนึ่งครับ
First blood.
มาดูกันว่าตอนนี้ลุงจะเดินเกมยังไงนะครับ ลุงเราก็จะเดินไปหลังบ้านนะครับ แล้วครับปาระเบิดเข้ามาเราจะไหวหรือไม่ เราไม่ไหวหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ เปิดมาอย่างนี้ลุงจะเล่นเกมยังไงเนี่ย เปิงเขาเปิดมาอย่างนี้ลุงก็สวนไปดิครับ ตายไปหนึ่ง ลุงโคตรตึงเลยครับ แตกหมดครับลุงเก็บโคตรตึงเลยลุงอ่ะ ลุงตึงสุดแล้วไม่มีใครตึงสู้ลุงได้หรอก พอดีว่าลุงเต็มคาราเบลลุงเต็มระบบ ลุงอัดลูก56เลยนะ ลดนะครับลดนะครับ ลูกลดนะ มา จังหวะนี้เราก็จะอัพซองเป็นซองที่โหดที่สุดในโลกนะครับ <coughs> ลุงจะไหวหรือเปล่าตอนนี้ลุงจะแบกแบบเต็มที่แล้วนะลุงจะไม่ติดตลก แต่ลุงจะตลกนิดนึงแต่ลุงจะตลกนิดนึงนะครับลุงจะไม่ติดตลกแต่ลุงจะตลกนิดนึง ไม่งงหรอกเนาะ ลงแรงซิลซิลเอาแต้มครับ ลุงมาดูกันว่าลุงจะตีตื้นได้ไหมนะครับแต่ลุงก็ว่าลุงน่าจะตีตื้นไม่ได้หรอกเพราะลุงกระจอก ลุงทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้นะครับไม่โดนเลย เตรียมคาราเบลนะครับ ไปเลยเพื่อนเดินเลยเดินเลยเดินเลยเพื่อนเดินเลยเดี๋ยวเสียชื่อลุงตู่เอ้ยพูดผิดนะครับเดี๋ยวเสียชื่อลุงยุทธ ทุกคนเห็นนั่นไหมมันคืออะไรกัน มันคืออะไร มันคืออะไร ผมก็สงสัย ลุงไม่สงสัย ดูกันว่าเราจะรอดไหมครับ <coughs> ดาวหนึ่งนะครับลุงก็ยังไหวนะ ลุงก็ยังไม่เป็นไรนะครับลุงก็ยังไหว ลุงก็จะเต็มที่ครับเต็มระบบ ตอนนี้ลุงก็ <coughs> ขึ้นไม่ได้สักทีนะครับ แต่ตอนนี้เสียงลุงกำลังหายนะครับ ลุงไม่รู้ว่าลุงจะอยู่ได้ถึงไหนนะหนู มาดูกันนะครับ มานะครับจังหวะนี้เราก็แอบแอบไปนิดนึง เอ็นแอบแอบนะครับเรามาดูว่าตัวสุดท้ายจะอยู่ตรงไหนนะครับหนูหนู <coughs> ลุงว่าเขาต้องอยู่แถวๆนี้แน่นอนเลยอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไปอยู่ไหนได้อ่ะ ใครว่าบ้าง หันสวนเปิง นี่ไงทุกคนอยู่นี่พอดีเลยเปิงทีเดียวแตกเลยครับพอดีว่าลุงตึง เป็นไงเนี่ยน้องๆลุงเก่งไหมครับน้องๆตอนนี้ลุงจะเอาจริงๆสุดๆเลยลุงจะไม่ออมมือ ลุงจะเล่นโกซ่าไม่เอาดีกว่าสกาดีกว่าเปิง อุสกาเป็นอะไรที่แรงมากนะครับลุงเป็นคนบอกเลยลุงแนะนำเล่นสกาอัพเวลกับซองอัพเวล <coughs> มาดูว่าตอนนี้ลุงจะไหวอีกหรือไม่นะครับถ้าลุงไม่ไหวอีกหรือไม่ลุงก็จะไม่ไหวอีกต่อไป มานะครับเรามาดูว่าลุงจะเก็บอาการอยู่ไหมถ้าเกิดเราแพ้ตอนนี้ ลุงบอกมันคืออะไร มันคืออะไร ผมก็สงสัย ผมก็สงสัย จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม <coughs> เรามาแอบเล่นแบบแผนระดับชาติเลยนะครับเล่นชิงแชมป์ ถ้วยรางวัล 20,000 บาท โดดขึ้นมาเปิ้งเปิ้ง เราเจอกอซ่าเราได้ปืนใหม่แล้วจะเล่นทำไม หัวแตก หัวไม่แตกหัวแตกโอ้โหลุงโคตรตึงเลยทุกคนลุงตึงมากๆเลยใช่ไหม <coughs> ตอนนี้ลุงก็ติด top ประเทศ 2,000 ดาวนะครับ ลุงอยู่ที่ rank Grandmaster 5 ดาว แต้มอยู่ที่ 85,000 นะครับ <coughs> 85,999 นะครับอันนี้แต้มของลุงนะ ทุกคนก็อย่าหวั่นไหวนะครับเพราะว่าลุงก็ตึงเกิน ลุงตึงอยู่แล้วครับไม่ต้องมาชมลุง จังหวะนี้ลุงจะเปิดหัวหรือเปล่ามาดูกัน เปิดลมครับออกไปดิ ลุงจะเปิดลม จังหวะนี้ลุงไม่ไหวครับลุงดันนะครับลุงดันอย่างเดียวเลย จังหวะนี้นะครับลุงโดนนะครับลุงโดนแต่ลุงยังไหวครับลุงไม่ยิงยาครับ ลุงยังต้องใส่เกราะโอเคลุงต้องอัพเกราะไม่งั้นเกราะแตก ทุกคนก็ต้องเล่นเป็นนะครับต้องเล่นแบบเชิงตรงเชิงตึงอะไรเงี้ย จังหวะนี้นะครับลุงกำลังเข้ามาชาร์จนะครับแต่ก็ไม่มีใครมาเข้ามาชาร์จลุงเพราะว่าเขาน่าจะกลัวลุง เพราะว่าลุงตึงมาก ลุงตึงที่สุดแล้วอ่ะน้องๆนี่เขาอยู่ Grandmaster นะครับทุกคน ลุงก็เล่นเอาแต้มนะครับเพราะว่าลุงก็จะต้องอยู่ที่ rank Grandmaster 8 ดาวนะครับ เจ็บครับ <coughs> ลุงจะไหวไหมเนี่ย ลุงไม่รู้นะครับว่าลุงจะไหวหรือไม่แต่ลุงก็ต้องเอาให้ไหวนะครับเพราะว่า ลุงก็คือลุงนะครับ ลุงก็จะต้องสู้ต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าลุงจะไหวไหม โอ้โหลุงไม่ไหวครับทุกคนลุงโคตรกากเลย ลุงเอายังไงครับลุงไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ลุงจะ skill แตกไหม skill ปากลุงจะแตกหรือไม่มาดูกันจังหวะนี้ครับลุงก็แบกนะครับลุงไม่แตกแล้วเพราะว่าลุงโหดเกิน เพื่อนเพื่อนก็ทำอะไรกันก็ไม่รู้นะครับลุงเสียลมมากเลยเดี๋ยวมึงเจอกันนะครับ เดี๋ยวพวกมึงเจอกูแน่ นี่ก็ทำอะไรไม่เป็นตามคิวเลยนี่อุ้ย บักอันนี้ เขาทำอะไรกันไม่เป็นเลยใช่ไหมครับผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้เขาทำอะไรไม่เป็นแม้แต่นิดเดียว ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยนะครับเขาทำอะไรไม่เป็นเลย ผมอยู่แกน5ดาว จนแรงผมลดมาอยู่แพลตตินัมเลยครับทุกคนดูนะครับนี่ครับดูดิ เขาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงผมต้องเชิญมาคุยนะครับ ผมต้องเชิญมาคุยไม่งั้นมันไม่ได้นะครับ โอ้ยไม่ใช่ผมต้องเชิญเขามาคุยครับ ทำไมเขาทำกันแบบนี้นะ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สไตล์ลุงอ่ะ มึงรับกูเข้ากลุ่มตรงนี้นะไม่งั้นกูจะฆ่ามึง เขารับผมแล้วครับ มึงเล่นอะไรของมึงอ่ะแม่งเล่นก็ไม่เก่งอะไรของมึงก็ไม่รู้ไอ้ควายไอ้เหี้ยแอคกูหาผ้ามึงอ่ะ โอเคครับลุงก็ด่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ลุงก็บายบายทุกคนนะครับลุงก็ดึงธงลงมาหนึ่งทีแล้วเราก็ปักธงนะครับอามิยอซิปยูยามาญามีบอกว่ายูยามาญามีไวบิวอามูฟายูอามิยามีว่ายูไปแล้วครับทุกคน อย่าลืมนะครับมาซื้อถังลุงบ่อยๆนะครับหรือว่าก็เรือดำน้ำก็ได้นะครับหรือซื้อมาซื้อบ่อยๆเลยเพราะว่าลุงก็แบบขาดรายได้มาเป็นเดือนแล้วอ่ะ เดี๋ยวลุงจะดีดกีตาร์รอนะครับว่าเผื่อจะมีคนมาสนใจลุงบ้างลุงไม่มีสนใจลุงเลยอ่ะ ก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมของ Free Fire เขาด้วยนะครับร้านค้าแห่งความมืด2 ชั่วโมงแล้วจะออกแล้วนี่ ไม่มีใครซื้อของเขาเลยเพราะมันเก่าเกิน <coughs> อย่าลืมไปเหมา MP5 ด้วยนะครับรับรองเหมาตู้ 1000% ไม่มีที่ใครจะไม่เหมาตู้ ไปแล้วครับ อย่าลืมนะอย่าลืมไม่ต้องกดไลค์อย่าลืมไม่ต้องกดแชร์นะครับโอเค อย่าลืมด้วยนะไปละ